ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามารีวิว skin Coven Ahri เขาจะเป็นแม่มดจ้า มีทั้งหมด 4 แชมเปี้ยนด้วยกันนะคะ อาริ อี วี่แคสซิโอเปียแล้วก็แอส
If you'd like to play with me, you'd better be sure you know the game.
จริงๆทีมเราเนี่ยใส่ skin Coven ได้หมดเลยนะ แต่บางคนก็ไม่ใส่มา
Should I make your pulse rise or stop? <laughs>
ถ้าของอาริไม่เปลี่ยน แต่ว่าไปลองของอีวี่มาแล้ว เป็น Legendary สวยมาก ไว้จะรีวิวให้ดูเร็วๆนี้นะ จงเผยร่างที่แท้จริงออกมาซะ กลายเป็นนิโคนิโคนี่ สาวน้อยเวทมนต์นี่เอง เพีย เพียตัวนั้นพลาดไปแล้วไม่เป็นไร
How tempting.
นี่เพีย เจ็บไว้นะ โดนมินยันตีด้วย ตายเลเวล2แม่ชาม มานี่ เอ้ยแฟด น้องยังอยู่ น้องยังไม่กลับ
Shall we?
เราฟีดเลน ถ้าน้องอยากฟาร์มต้องเยิบเข้ามา อันแน่ <laughs> ไม่เนียนไม่เนียน ฟีดเต็มสูบ
I know what they desire.
เนี่ย เสียงเอฟเฟกต์ skill มันจะมีเสียงแบบฟืดอย่างเงี้ยขึ้นมาด้วย สีก็จะเป็นแบบสีม่วงๆ ให้ความรู้สึก ลึกลับ เฮ้ย ฟ้าหมา
How tempting.
ได้เปรียบเลยนะเนี่ย โพกไปตอนแรก ตัว เฮ้ย หา skill แล้ว โดน มานี่ ไม่ไป
Indulge me.
เวลาที่เราเจอพวกตัวล็อกตัวจับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาเสีย skill ไปแล้วเราก็สวนได้ เอ้ย ไปไปไป ยึกยักไว้ ยึกยักไว้ เราซื้อ หน่อย
Don't look back.
มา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 ชาได้ปะ โอ้ย ช่วยหน่อยเฮ้ย โอ้ คาเมลฟาร์มไม่ช่วยเลย เดี๋ยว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 
Shall we?
โอ้ย ยกนิ้วเหรอ <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวนะสาวน้อยเวทมนต์อยู่
Don't you trust me?
ไหนเนี่ย ดูอ๋อสาวน้อยเวทมนต์อยู่หน้าป้อมเฮ้ยนี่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  เฮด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  อุ้ย skill ไม่มีหนูมันฟรีอยู่
I know
เฮ้ย ไอเทสโอเค เดี๋ยวลงไป เฮ้ย
Indulge me.
อย่า คาเมลรับหน่อย ไปต่อแล้ว
Don't hold back.
มานาน้องก็จะไม่มีแล้วนะน้องนะ โอ้เอ้ยไม่โดนนิดเดียวเอ้ยอ๋อแอส โอ้ล่ะโอ้ล่ะบ้าไปอ่ะ วืบ เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
Almost
โอ้ยหมู ไม่ อย่านำเขาโม โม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  โมตายแล้ว ชัดดาว
Real fun.
ไม่เคสนี่คือปล่อยล่างเลยนะหนูมันฟาร์มสบายแล้วเนี่ย โป๊ะ อย่ายุ่ง ไป เฮ้ย ไปแล้วจ้า ดึง <laughs>
Trust me.
มาดิมาดิมาดิ เอา อีวี่ อีวี่ไปไหนเนี่ยอีวี่ โอ้ยไม่โดน
I know
กำลังไปกำลังไปกำลังไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอชามให้โดนก่อน แย่แล้ว เอาหมู เข้ามัน สวย อ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอให้เขาใช้ท่าแล้วก่อนแล้วค่อยสวน
Indulge me.
ยับ อันแน่ หายตัวซะด้วยเน่เน่เน่ ไม่เนียน <laughs> ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูมาเฟีย ไม่โดนสวนแล้ว no อ้าม ถอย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  อย่าละอย่าละอย่าละ โอ๊ย ตายเลย อย่าเพิ่งยอมครับ เราน่าจะยังสู้ได้อยู่ โอ๊ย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  ปัญหาคือหนูอ่ะหนูมันแรงเกินนี่ไงอีหนู ต้องฆ่าหนู ได้ปะ เอาเดินไปไหนเดินไปไหน
Double kill.
นับคิว ระวังระวัง ดูเขาสิครับเขามาทำอะไรครับเนี่ยนี่มันป่าแล้วนะ
Deal.
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู หมาหมาหมาหนูหมา โอ้ยไม่โดน บาลอนบาลอนบาลอน บาลอนบาลอนบาลอน jungle ตายไปไหนเพื่อน เพื่อนไม่เอาเพื่อนไปฆ่านิโก้ทำไมเนี่ย มาเร็วบาลอน เร็ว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  ไอ เอ้ยเราช้าไม่โดนน่ะ มันมาแล้ว ไม่ไหว โอ้ยช้าไม่โดนมันแหลก แล้วเพื่อนไม่น่าไปเอาไอ้นิโคเลยเสียเวลานี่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  แซ่เหลา อุ้มโกโก้ค่ะ สวย ให้ แอสนัดมังกร เอาได้เอาได้เอาได้ เนี่ย ฆ่าเลยฆ่าเลย เห็นได้เปล่า มามามา โอ้ย ซีซีแล้วสวยเพื่อน กว่าจะเอาลง โอ้แอสไม่กลัวเลยแอส เอา เฮ้ยเฮ้ย นี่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 เขาตาย ไปได้ไปได้ไปได้ ปึ๊บ ลง ป้อมกันป้อมป้อม ระวังหนูด้วยหนูเกิดแล้ว ครับเร็ว ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หมาก่อนหมา หนูหนูหนูโอ้โห สวย
How tempting.
ไปไหน นี่หนูหนูหนู หนู เอาหนูก่อน โอ้มันแฟด อย่างแรง
Don't hold back.
โอ้ตายตายขอช่วยขอช่วยขอช่วย โอ้เซฟทันอยู่ ตายหนึ่งวะ มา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 
Don't you trust me?
ช่วยกัน นี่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  โอเคหนูตายละ เทนหน่อยเทนหน่อย รัดให้ได้เพื่อนรัดให้ได้ อะไรครับเนี่ย
I know.
ถ้าหนูลงอ่ะจบเลย อย่าพลาดอีกนะอาถกตัวเดียว
How tempting.
แต่คิดว่าเขาน่าจะรู้แหละ แล้วก่อนแล้วก่อนนี่มาแล้วมาแล้ว เอาอาถกก่อนเอาอาถกก่อน อือหือชิว กว่าจะตาย มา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 ไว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 
Mine now.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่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 มาเต็มเต็ม อ่ะ ไปกันไปกัน
Don't hold back.
กำลังไปซ้อน นี่ อู้ยังเจ็บเอ้ยไม่นานตีเลย อยู่ในปุ่มนี้ไหม นี่ไง
Shall we?
อุ้ย ไม่ อย่างแรง ขึ้น ไอ้หนูมันไม่แหลกเห็นมันไขไหม เอามาเลย อาทักอาทักอาทัก สวย ระวังหนูด้วย ระวังเพื่อนเรามารับ เดี๋ยว นี่ จับหนึ่งคน หายไปเลย ไอโบตัวนี้ โบ คาโบ ระวังนะระวังหนู จะโดนล่อซื้อปะเนี่ย มันต้องมี มันต้องมี นั่นมันมาแล้ว ไกลมาก ตายยกแก๊ง มาเอามันหน่อยอีวี่ดูมันยิงใหญ่แล้ว ก็ยังทันอยู่ ปึ้งไม่โดน อย่าละอย่าละอีวี่อย่าตาย เก็บเองเก็บเอง เรียบร้อย มา ตายแน่อ่ะ แย่แล้วเพื่อน มีซีซีไหมเนี่ย มันจะเกา มันจะเกา ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไอ้ทอกไอ้ทอก วันนี้แล้ว ตายดิ หนูหนูหนู ไม่ มันยิงไกลมาก วัดได้คิว อีวี่เพื่อนเอาหน่อยเพื่อน ฆ่ามันเพื่อน ไม่ทัน GGWP
Easy!